ตัวพี่ฟ้าด้วย เราอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ชาล็อตที่อ่อนแอทุกคนอ่อนแอหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะทุกคนจะสัมผัสได้เองยังไงแค่นั้นเอง อย่างเคสอย่างชาล็อตเนี่ยพี่ฟ้าก็อยากให้ทุกคนได้ดูไว้ว่าน้องก็อายุ23เนาะบางทีเนี่ยอาจจะยังไม่ชินกับคำว่าคนสาธารณะ หรือว่าการที่มาอยู่ตรงนี้ เราต้องเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลย อย่างที่บอกว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีทั้งคนที่ยินดีและไม่ยินดี คนที่รักแล้วก็คนที่เกลียด เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งรับไว้ให้แข็งแรงมากๆ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าสภาวะจิตใจของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไง บางคนภูมิคุ้มกันดี บางคนภูมิคุ้มกันไม่ดี ภูมิคุ้มกันดีก็ดีไป สามารถปล่อยผ่าน ปล่อยวางได้ แต่ภูมิคุ้มกันไม่ดีคือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะละเลยได้ หรือบางทีเราเก็บคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจ เพราะเราแคร์คนอื่นมากไปก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนมันต้องคิด มันจะพูดยังไงอะ